จะพาไปดูซากสัตว์กันบ้างค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนมา ว่ามีการนำเข้าแบบผิดกฎหมาย บุกไปตรวจสอบเนี่ยเจอถึง ห้า ตันเลยนะคุณผู้ชม เยอะมากเลยนะคะ ทางกอรมนที่ชลบุรีค่ะ พอได้รับแจ้งปั๊บก็ไปตรวจสอบนี่บริเวณคอนเทนเนอร์นี้นะคะ มีการปิดกั้นเอาไว้ หลังจากนั้นพอเปิดออกมาโอ้โหด้านใน
ค่ะ
เพียบเลยนะคะ คือเข้าไปตรวจสอบในห้องเย็นคอนเทนเนอร์นี้เป็นสถานที่ตัดแต่งต้องสงสัยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ หลังจากมีคนร้องเรียนว่ามีการนำเนื้อกระบือผิดกฎหมายนำเข้ามาตัดแต่งแล้วก็ขาย ผลการตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมไปเจอเนื้อกระบือนำเข้าจากอินเดีย สองพันหกร้อย กิโลกรัม เนื้อโคนำเข้าจากอาร์เจนตินา ปานามา อุรุกวัย และก็นิวซีแลนด์ โดยไม่สามารถแสดงใบเคลื่อนย้ายได้จำนวน สองพันห้าร้อย กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการอายัดนะคะ เพราะถือว่าผิดกฎหมายนะ รวมๆแล้วเนี่ยซากสัตว์ที่อายัดไว้ ห้าพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ตันนะพูดง่ายๆ ที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ทำความเย็นตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อให้ทางผู้ประกอบการ ต้องนำเอกสารมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ภายใน สิบห้า วันนะคะ หากไม่มาแสดงในเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะมีความผิดตามกฎหมายนะ เกี่ยวกับพรบโรคระบาดสัตว์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางของทางด้านเจ้าของกับผู้ประกอบการก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ